ครับนี่แหละครับทีมงานบ่าวมีอีกขั้นหนึ่งครับ ไทรน้อยพัฒนาครับผลมาจากนนทบุรีครับ อันนี้ขั้นที่สองครับ อันนี้ทีมงานบ่าวมีแล้วครับบ้านแมด เพิ่นสิไปเกี่ยวเขาพูดละครับทางในพุ่นละครับมอง ผมมาเมื่อกี้ครับถนนมันเละครับนี่แหละครับ ครับบ่ได้เบิ้งเพิ่นไปเกี่ยวกะมาเบิ้งความงามรถเพิ่นนะครับตามธรรมชาตินี่นะครับ ตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเนี่ยครับ โอ้ย เสียงแต่เพิ่นจะม่วนๆครับว่าน่ะ เสียงแต่รถจังเพิ่นมวนครับไทรน้อยพัฒนาบ่าวมี ไม่พูดอ่ะ <laughs> ว่าได้ไปละถนนพอดี <laughs> ว่าไป คนละครับพอดีไปเขาไปเกี่ยวข้างในละครับ ถนนบ่ดีก็เลยบ่ได้นำไปครับสองคันเพิ่นนะครับ มาเบิ่งความงามไอ้ ไทรน้อยพัฒนาเพิ่นมาจากนนทบุรีครับนี่นะครับ ทีมงานของไอ้บ่าวมี่ เดี๋ยวไปพูดอ่ะ เพิ่นสิไปเกี่ยวเขาทางในพุ่นครับ เพิ่นมาจากนนทบุรีนี่นะครับ ครับเพิ่นจะไปเกี่ยวทางในหมดนะครับ บ่ฮู้ว่าอยู่ไกลหรืออยู่ไกลครับ เพราะว่าถนนมันก็บ่ค่อยดีปานใดครับมันมีแต่เละ ผมก็เลยบ่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปครับ เดี๋ยวขี่เข้าไปถนนเละกลับมาเดี๋ยวเมียด่าอีกครับ ครับก็จะเบิ่งซ้ำนี้เด้อครับนี่นะครับทีมงานใน บ่าวมี่พัฒนาครับ <laughs> บ้านแมดนี่แหละครับรถมันมาจากนนทบุรี ครับไปแล้วครับผม